เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะการันตี เอส เอส นะครับ สุ่มนะครับ สุ่ม ได้เวลาแล้วได้ฤกษ์ได้ใช้แล้วครับ เอส เอส ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะมาดูกัน บอกเลยว่ามาแล้วพระราชาตื้นตันใจ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Ranger ครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาล่า Ranger ใหม่สองตัวที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับ นั่นก็คือ มูนงูเขียวนะครับ แล้วก็โคนี่มิโกะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชากันเนี่ยไปเกลือกันนะเดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill คร่าวๆของสอง Ranger นี้ก่อนนะครับผม เราจะเริ่มจากเจ้าโคนี่มิโกะก่อนเลยนะครับ โคนี่มิโกะเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับ ระยะไกล skill แรกนะครับ ยิงธนูเพลิงขับไล่ปีศาจสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ skill นี้เป็น area นะครับผมจะลงแค่เฉพาะพื้นที่นะครับ skill ที่สองนะครับยิงธนูศักดิ์สิทธิ์สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีต่อศัตรูด้านหน้า และลดความแม่นยำของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที เท่ากับว่าทำ damage ด้วย แล้วก็ลดความแม่นยำของศัตรูไปด้วยนะครับผม แล้วก็ skill passive นะครับ เมื่อเราเลื่อนขั้นโคนี่มิโกะหนึ่งขั้นเนี่ย เราจะได้ passive มา เมื่อโคนี่มิโกะอยู่ในสถานะแช่แข็งนะครับ จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะยกเลิกสถานะแช่แข็ง และเพิ่มพลังโจมตีของตนเองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ สถานะแช่แข็งคืออะไร สถานะแช่แข็งเนี่ยจะทำให้เรานะครับ ตีช้าลงแล้วก็เดินช้าลงนะครับ อ้างอิงจาก skill ของบราวบาบูนะครับ จะมีสถานะแช่แข็งอยู่ ซึ่งจะลดความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ลดความเร็วโจมตีด้วยนะครับ แต่ว่าเจ้าโคนี่มิโกะเนี่ยเมื่อโดนแช่แข็งนะครับ มันจะยกเลิกสถานะนั้นทันทีและทำให้ตัวเองเนี่ยตีแรงขึ้น ห้า วินาที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมานะครับตัวไฮไลท์ของเราที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเก่งนะครับ เป็นมูนงูเขียวนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น Ranger ธาตุน้ำระยะไกลครับผม skill แรกก็คืองูเขียวนะครับ งูเขียวยักษ์ทะยานขึ้นฟ้าสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ และลดพลังโจมตีของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ ถือว่าแจ่มนะครับทำ skill ไปด้วยแล้วก็ลด damage ไปด้วย skill ต่อมานะครับ รับสืบทอดเจตนารมณ์ของงูครามนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูสูงสุด เก้า ตัวติดสถานะใบ้ และทำให้ศัตรูที่อยู่ในสถานะใบ้เนี่ยห้ามใช้ทักษะที่ active เป็นเวลา ห้า วิ น่าจะเหมาะกับการลง พี วี พี อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับ แล้วก็ skill passive เมื่อเลื่อนขั้นนะครับ หากมูลงูเขียวทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้ จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มพลังโจมตีของตนเองทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่ติดสถานะใบ้หนึ่งตัวเป็นเวลา ห้า วิ เมื่อศัตรูติดใบ้นะครับ ตัวหนึ่งอ่ะจะเพิ่มพลังโจมตีให้มูลงูเขียวเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์สมมติว่าถ้าติด limit ได้ที่สูงสุด เก้า ตัวนะครับ มูลงูเขียวเนี่ยก็จะ buff พลังโจมตีของตัวเองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเป็นเวลา ห้า วิถือว่าแจ่มมาก ถ้าให้เลือกเนี่ย Ranger สองตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะชอบมูนงูเขียวมากกว่านะครับผม และแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะไปหาเจ้ามูนงูเขียวกันด้วยทรัพยากรที่ผมมีทั้งหมด ตอนนี้นะครับผมมีตั๋วที่เป็นตั๋วฟรีนะครับ สองร้อยสามสิบสาม ใบนะครับ มี rate ในการออกเจ้ามิโกะกับงูเขียวเนี่ย อย่างละ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ rate โคตรจะยากเย็นนะครับ รวมไปถึงว่าตั๋วคัดสรรด้วยอีกประมาณ สามสิบ ใบนะครับ ในคลิปนี้อาจจะยังไม่ใช้ ruby นะครับ ผมไปใช้ของฟรีไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มเจ้าตั๋วฟรีกันนะครับ สองร้อยสามสิบสาม ใบเนี่ย เราจะได้ เอส เอส สักตัวหรือว่ามีตัวใหม่ๆออกมาบ้างหรือเปล่า เกิดมาขนาดนี้แล้ว รออะไรอยู่ครับ ไปก่อนเลย สิบ ตั๋วแรก เรียบร้อยครับ กบร้อง ม่วงสองเลยทีเดียว สองร้อยยี่สิบสาม ครับผม นี่ถ้าผมสุ่มหมดนี่เนี่ยผมได้การันตี เอส เอส ตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย อย่าไปรอช้าครับ ไปสิบตั๋ว กบร้องอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม เอ้ยได้คาร่ามาเจ๋งอยู่ เอาไปเลื่อนขั้น เกลือแน่ๆคลิปนี้ ไปต่อครับ อย่าไปรอช้า อื้อหือ กบตกใจ ได้ม่วงมาหนึ่งตัว จริงๆตัวพวกนี้เราสามารถเอาไปเลื่อนขั้นได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้โบนัสในการครอบครองครับ ยิ่งเราเลื่อนขั้นเยอะ ตัวเราก็จะเก่งขึ้น แต่ว่าเราก็อยากได้ เอส เอส สักตัวหนึ่ง ซึ่งรอบนี้แหละทีเผลอไป let's go กบตกใจเรียบร้อย ม่วงอีกแล้ว เหนื่อยจริงๆนะครับ คลิปไหนที่ต้องสุ่มนี่เหนื่อยเหลือเกินครับ ไปต่อ อื้อหือ เกลือครับ เกลือ อ๋อ ถ้าเราสุ่มสิบครั้งเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ S แน่นอนนะครับ หนึ่งตัวขึ้นไป แสดงว่าเราจะได้ S แน่นอนตัวหนึ่งต่อการสุ่มสิบครั้ง ผมก็ภาวนาให้ออกคาร่าเยอะๆแล้วกัน ตัวแบกเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไปเลย อีกสิบตัว อื้อหือ กบตกใจได้ตัวอะไรไม่รู้ โคนี่พูด เหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตัวนะครับ ผวาไหมอีกเจ็ดสิบ อีกเจ็ดสิบตัวนะครับ เราจะได้การันตี เอส เอส แล้ว ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้ตัวไหนครับ ในบรรดา เอส เอส ที่มีอยู่ณตอนนี้ เสียวว่าเลยครับ เสียวว่าเลยครับ อีกเจ็ดสิบตัว การันตีแน่นอนวันนี้ let's go อื้อหือ เห็นหน้ากบจนเบื่อแล้วครับ มูห้าห้าห้า อีกหกสิบตัว let's go อื้อหือ ได้ S เยอะอยู่ ถ้าได้ เอส เยอะก็ดี ได้ S สิพูดผิด แต่ได้ เอส ก็ดีนะ อีกร้อยห้าสิบสาม โอ้โห เกลือไม่หยุดหย่อน อีกสี่สิบครั้งนะครับ เราจะการันตี เอส เอส แล้ว ถ้าผมดวงดีเนี่ยผมจะต้องได้การันตีที่เป็น Ranger ใหม่แน่ๆเลย ตัวไหนก็ได้ มา ตัวหนึ่ง บึ้ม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  ไม่มาครับ โคตรยากเลยเจอแต่หน้ากบ อีกสามสิบตัวครับ อีกสามทีเท่านั้น สามทีเนี่ย ผมภาวนาเลย มูลงูเขียวได้ปะ หรือเซลลี่รถเข็นก็ได้อะ แต่จริงๆคลิปนี้อยากได้มูลงูเขียวนะ อีกสามที let's go ปรึ๊บ ปรึ๊บโอ้โหกบร้องจาก ไม่ได้เลย <laughs> เกลือสุดๆท่านผู้ชม อีกยี่สิบครั้งครับ อีกสองรอบเท่านั้น ไปเลยทีเผลอ โอ้โหกบร้องอีกแล้ว จากสองร้อยสามสิบสามนะครับท่านผู้ชม เหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เอส เอส ไม่โผล่เลยระหว่างทางนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะการันตี เอส เอส นะครับ สุ่มนะครับ สุ่ม ได้เวลาแล้วได้เลิกได้ใช้แล้วครับ เอส เอส ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะมาดูกัน บอกเลยว่ามาแล้วพระราชาตื้นตันใจ โอ้ย ได้เมตาไฟซะด้วย ผมยังไม่มีนะตัวนี้โคตรเก่ง My God ดีนะถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี แต่จริงๆเราก็อยากได้ตัวใหม่อ่ะ แต่ตัวนี้ก็ดีอะแต่ว่าอีกสักหน่อยแล้วกันไปอีกร้อยใบอีกสิบรอบ โอ้ เรียบร้อยครับ คาร่า อีกเก้ารอบไป อือหือ คาร่าอีกแล้วเว้ย เอาวะเรื่อยๆขั้นแล้ว แน่นอนดูทรง อีกแปดรอบ อือหือยังเอสอยู่ อีกเจ็ดรอบครับ ไป เรากดรัวๆเลยนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะไม่ลีลาแล้วครับ เรากดรัวๆเลยครับ อีกหกครั้ง กบร้อง เรียบร้อย อีกห้าครับผม หูย rate rate โคตร นรกอะ โคตรน่ากลัว อีกสี่รอบครับ เอาให้เกลี้ยง เอาให้เกลี้ยง โอ้โห ตู้นี้ยังไม่ออกเลยว่ะ ตู้คัดสรรจะออกไหมเนี่ย อีกสามตู้สุดท้ายครับผม กบร้อง กบตกใจไม่หยุด อีกสองครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ไม่มีวี่แววว่าจะออกก่อนเลยอ่ะ โคตรยากอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่มหันตภัยสุดๆอ่ะ rate ไอดอล หนึ่งที่สุดท้าย ที่เผลอ โอ้โห มูลจอมโจรครับผม เคแต่ไม่เป็นไร เรายังเหลือตั๋วคัดสรรที่เพิ่ม rate นะครับ ตู้นี้นะครับ มีโอกาสที่มูลงูเขียวเนี่ยจะออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก เก้าสิบเก้า ไม่รู้อยู่ไหน หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันให้หมดไปเลยวันนี้ เพราะว่าผมดองไว้นานจัด จะได้แบบอัพ Ranger บ้างอะไรบ้าง พร้อมแล้วก็ไปเลย โอ้โห สิบทีแรก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเปล่า โอ้โห ไม่มา ไม่เห็นแววเลย เหลืออยู่ยี่สิบใบ สองครั้งยังไงอะ ปึ๊บ ตื่นดึมโอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลย เหลือสิบใบสุดท้าย จะไปรออะไรวะครับ มูลรอเราอยู่ครับ let's go หนึ่งที่สุดท้ายยังไง ตกใจปะโอ้ จะเป็นลมไม่ออกเลย ผลประกอบการของเราในวันนี้นะครับ หลังจากได้ใช้ตั๋วฟรีทั้งหมดนะครับ ทั้งตั๋วเฉพาะ สามสิบใบรวมไปถึงตั๋วทองนะครับ สองร้อยสามสิบสาม เอ้ยเหลือสามใบเอากดไปทีละใบก็ได้ ถ้าออกก็คงจะปาฏิหาริย์เกินไป นี่ได้ฟ้ารัวๆ โอ้มันยากอ่ะ มันยากเกิน อ่ะทีสุดท้ายอ่ะใบสุดท้ายไม่น่ามีอะไร เรียบร้อยนะครับ เกลี้ยงครับผมเกลี้ยง หัวใจก็ไม่พอด้วยไข่สองร้อยนะครับ พอไหมเนี่ย คลิปเนี้ย อยากได้อยากได้อ่ะ ขอไปดูหัวใจก่อนได้ปะ เผื่อเผื่อได้อีกรอบนึง เอามาให้คนดูได้ดูว่าเกลือจัด โอ้โห ไม่พอครับท่านผู้ชม จบแล้ว อ้าย เจ็บใจจริงๆ ผมต้องสุ่มอีกเจ็ดสิบรอบนะครับ ผมถึงจะได้การันตีนะครับ มูลงูเขียวมาใช้ ซึ่งเดี๋ยวดูหลังไมค์ก่อนแล้วกันว่าดีไหม แต่เดี๋ยวว่าไงก็ต้องสุ่มแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ก็คลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากความเกลือไว้กับท่านผู้ชมนะครับ ทางเรามีเพจ Facebook ด้วย ไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับในเพจ เกลือสุดๆอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปกินไข่เจียวซอสแม็กกี้และ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย